พม.เคาะปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทถ้วนหน้า เริ่มวันไหนใครเป็นผู้สูงอายุบ้าง ดูคลิปนี้บุ๋มมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 21 พฤษภาคม 67 ค่ะทุกคนคลิปนี้อาจจะแบบมืดๆหน่อยนะคะฝนตกมากนะในพัทยาจังหวัดไหนฝนตกบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยรายงานสภาพอากาศกันเข้ามาได้เลยนะคะก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะล่าสุดนะคะกลุ่มผู้สูงอายุก็มีการรวมกลุ่มกันนะคะยื่นหนังสือเรียกร้องเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้าเดือนละ 1,000 บาททางด้านกระทรวงพม.ก็มีการเผยนะคะว่าคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการมีมติให้เพิ่มแล้วเตรียมที่จะเสนอเข้าครม.เร็วๆนี้นั่นเองนะคะเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 67 ที่ผ่านมานะคะที่กระทรวงพม.นะคะก็มีกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยและภาคีเครือข่ายรวมถึงผู้สูงอายุนะคะมีการเดินทางเข้าไปยื่นหนังสือขอให้เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้าเดือนละ 1,000 บาทก็คือให้ทำทันทีนะคะทางด้าน รองอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุนะก็ได้มีการกล่าวนะคะว่าตนได้รับมอบหมายให้เป็นผู้แทนกระทรวงพม.เพื่อรับหนังสือตามนโยบายของนายวราวุธนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นะคะซึ่งจากการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐนะที่มีนายวราวุธรัฐมนตรีกระทรวงพม.นะคะเป็นประธานเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 67 ที่ผ่านมามีมติให้เพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุถ้วนหน้า 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้ดีขึ้นทั้งนี้ส่วนในเรื่องสวัสดิการต่างๆเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานทั้งเรื่องงบประมาณและนโยบายนะคะซึ่งนายวราวุธก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนั้นเร่งรัดจัดทำข้อมูลอย่างรอบด้านเพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.พิจารณาภายในเดือนมิถุนายน 67 ที่จะถึงนี้นั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าสรุปนะคะตอนนี้ก็คือมีการเห็นชอบแล้วจากกระทรวงพม.นะคะรอเพียงจัดสรรงบประมาณแล้วก็ออกนโยบายนะคะแล้วก็เข้าเสนอในที่ประชุมครม.ให้พิจารณาเห็นชอบต่อไปนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดมีการเห็นชอบแล้วเดี๋ยวบุ๋มนำมาแจ้งให้กับพี่ป้านาทุกคนนะคะรอกันหน่อยเนาะน่าจะได้เห็นผลงานในช่วงปลายปี 67 นี้นั่นเองนะคะแต่บุ๋มส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นในปีงบประมาณใหม่นั่นเองนะคะก็เอาใจช่วยพี่ป้านาผู้สูงอายุทุกคนนะคะเอาใจช่วยนะรอหน่อยนะเดี๋ยวอัปเดตข้อมูลมาฝากกันเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามเพิ่มเติมสงสัยเรื่องใดสามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะเดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ